ครับทีนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องการ ติดตั้งนะครับว่าติดตั้งยังไงนะครับอ่าเรามาก้มดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยตรงแป้น ตรงแป้นตรงนี้นะ มองขึ้นไปบนขวา นะครับนี่เห็นกล่องฟิวไหม นะครับ มันจะมีกล่องฟิวอยู่นะครับ ซึ่งกล่องฟิวตรงนี้มี มีไว้เพื่อตัดกระแสไฟนะครับในส่วนที่ว่าถ้าเกิดลัดวงจรนะครับมันจะวิ่งเข้ากล่องกล่องตรงนี้ก่อนนะเวลา ระบบไฟช็อตมันก็จะมาตัดที่ฟิวนะครับผม ส่วนตัวนี้นี่ครับตัวนี้คือ fuse tap ที่ผมต่อไว้แล้วซึ่งผมใช้อยู่ นะครับ จะต่อตัวนี้ fuse tap กับตัวกล่องฟิวนะครับ แล้วก็ลงสายกาวนะครับให้ระบบไฟมันหมุนเวียนนะครับ ส่วนสายที่ผมใช้นี่ครับ นี่ผมมาใช้ตรงนี้เป็นที่จุดบุหรี่เพิ่มนะครับ อ่านะครับใช้อเนกประสงค์อ่า นะครับทั่วไปเนาะมันก็จะมีตัวนี้อยู่แล้วตรงนี้นะครับนี่นะตรงนี้ให้ดูอ่ะ นี่ตรงนี้นะอ่า ตรงนี้ที่มีอยู่แล้วที่รถเขาแถมมาให้อันนี้ ผมทำขึ้นเองต่างหากอีก นะครับใช้เอาไว้ใช้เพิ่มเติมอ่า นี่คือฝาตัวนี้นะครับงัดออกนะเห็นไหมมันเป็นแค่กิ๊บล็อกตรงนี้เห็นไหมเราก็แค่งัดออก ไม่ต้องงัดแรงนะครับงัดเบาๆนะครับเดี๋ยวมันจะเสียนะ อ่า งัดออกมามันก็จะเห็นช่องโล่งๆตรงนี้นะครับอ่า อ่าแล้วเดี๋ยวก็จะมาดูกันตรงนี้นะครับมันจะมี ก็คือสายกาวที่ผมบอก เวลาติดตั้งนะครับ นะครับลูกค้าจะเห็นน็อตตรงนี้นะครับนี่คือตัวสายกาวนะครับที่ผมจะให้ลงกาวนะ นี่นะให้ขันน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ก็คือสายกาวอ่ะก็คือสายสีดำเอาลงตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนสายขั้วบวก ขั้วบวกที่เราจะใส่ก็คือตัวนี้นะครับตัวฟิวส์นะครับ ตัวฟิวส์เราก็จะติดตั้งนะครับในส่วนของตัวกล่องฟิวส์ที่อยู่ด้านล่าง อ่า ส่วนจะติดตรงไหนนั้น มามาดูกันนะครับ มาดูกัน อ่าติดตรงไหนนั้นนะครับ อ่า ลูกค้านะครับจะเห็น อ่าเขาเรียกว่าฟิวส์สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวนะปรับให้ชัดก่อนเนาะ ฟิวส์สีเหลืองนะครับ ขนาดยี่สิบแอมป์ อ่าตรงนี้นะมีอยู่สาม สามอันเอ้ยไม่ใช่สิสี่อันนะครับถ้าเป็นปกตินะแต่อันด้านล่างคือผมติดตั้งไปแล้วหนึ่งอันนะครับ เลือกถอดอันใดอันหนึ่งก็ได้ครับผมสามอันนี้นะครับผมเพื่อทำการติดตั้งในตัวส่วนของตัวตัวฟิวส์นะครับผมอ่าวิธีการติดตั้งนี่ครับ ถอดออกมาเสร็จนะครับ ถ้าถอดเสร็จนะครับ วิธีการนะครับ หันสายไปทางด้านขวานะครับ ในแนวตะแคงอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ เสียบเข้าไปเสร็จ แล้วเราถึงจะไล่สายขึ้นมาข้างบนนะครับ ไล่สายดำขึ้นมาข้างบน เพื่อทำการ เพื่อทำการติดตั้งในส่วนของตัวสายกาวนั่นเอง ก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับ อ่า เห็นไหม มีกาวอยู่ที่ผมลงกาวไว้สายกาวไว้นี่นะครับ อ่า อ่า ส่วนในตัวของตัว ยู เอส บี ที่เราจะใส่นี่ครับ เห็นช่องนี้ต่างๆนี่ไหม นี่เต็มไปหมดเลย เนี่ย มันจะมีตัวบีบนะครับ เหมือนอย่างเงี้ย นี่นะข้างในนะ ข้างในนะ ข้างในนะครับ เนี่ยมันจะมีตัวบีบอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยมันจะมีตัวบีบอย่างนี้นะครับ เราแค่เอามือนะครับ สอดเข้าไป คลำหานะครับ แล้วก็บีบมันออก บีบมันออก แค่นี้เองนะครับ อย่างงัดนะครับ งัดนี้พังนะครับ บอดี้ตัวรถพังนะ อย่างงัด อ่า ถ้าใครที่ไม่รู้วิธีอย่างงัดเด็ดขาดนะครับ อ่า